ลายเส้นที่ให้กลิ่นอายความวินเทจแบบนี้เรียกว่าอะไร สไตล์ที่ดูเหมือนเจ้าหนูมิกกี้เมาส์นี้มีชื่อเรียกว่า RubberHose เป็นสไตล์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงยุค 1920 ถึง 1930 ซึ่งสไตล์นี้มีต้นกำเนิดมาจากตัวละครที่ชื่อว่า Felix the Cat ซึ่งเป็นตัวละครที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยในสมัยนั้น และเพราะความสำเร็จนี้มันก็เลยได้กลายมาเป็นรากฐานในการสร้างตัวละครอื่นๆ ตามมาอีกมากมาย อย่าง Betty Boop ป๊อปอายและตัวละครสุดไอคอนิกอย่างมิกกี้เมาส์ และในยุคนั้นมุกตลกแบบ slapstick หรือมุกตลกแบบเจ็บตัว ถือว่าส่งอิทธิพลอย่างมากต่อแนวทางการทำการ์ตูนในยุคนั้น ซึ่ง RubberHose ก็ได้สานต่อแนวทางนี้มาร่วมทศวรรษ เวลาที่คนนึกถึงสไตล์นี้นอกจากที่เขาจะนึกถึงความวินเทจแล้ว เขาก็จะนึกถึงภาพที่เป็นการ์ตูน comedy อีกด้วย และที่ลายเส้นนี้ถูกเรียกว่า RubberHose ก็เพราะตัวละครในสไตล์นี้มีแขนขาและการเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่นราวกับสายยางนั่นเองค่ะ การเคลื่อนไหวที่ดูไร้ซึ่งข้อต่อเรียกได้ว่ามันเป็นหัวใจหลักของการออกแบบสไตล์นี้เลยก็ว่าได้ ตัวละครสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไม่มีการอิงตามหลักฟิสิกส์หรืออิงตามกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น ลักษณะของตัวละครในสไตล์นี้ ดวงตาจะมีลักษณะที่เขาเรียกกันว่า pie cut เพราะมันมีลักษณะที่เหมือนกับพายที่ถูกตัดครึ่ง รูปทรงของตัวละครจะมีลักษณะที่เรียบง่าย และที่ส่วนใหญ่เขามักจะลดตัวละครให้เหลือเพียงแค่ 4 นิ้ว คือนอกจากมันจะช่วยประหยัดเวลาแล้ว ความที่เป็นการ์ตูน detail น้อย การตัดส่วนที่ใช้ได้น้อยที่สุดออกไป มันจะช่วยให้มือตัวละครไม่ดูล้นเกินไปอีกด้วย และคุณวอลต์ดิสนีย์เองก็ยังเสริมอีกด้วยว่า การที่ให้ใส่ถุงมือเนี่ย มันจะช่วยให้ตัวละครดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น และกิมมิคตรงเนี้ยแหละมันก็กลายมาเป็น legacy ที่วงการการ์ตูนสืบต่อกันมานับตั้งแต่นั้น ปัจจุบันสไตล์นี้ก็ยังคงไม่ได้หายไปไหน เรายังสามารถเห็นสไตล์นี้ได้ตามพวกงานกราฟิก เกมการ์ตูนและอื่นๆอีกมากมาย นั่นแสดงให้เห็นถึงความหลงใหลที่ผู้คนก็ยังมีให้ต่อสไตล์นี้อย่างแท้จริง